สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากอีกแล้วสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ วันนี้มาชมคลิปของจ๋าแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าออกตลาดนะคะแล้วก็จะหาดูลอตเตอรี่นะคะเลขที่จ๋าซื้อที่ชอบนะ แล้วอีกอย่างนะคะ ก็เป็นความเชื่อด้วยนะ ที่จ๋าจะเอาเลขนี้มาลุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจ๋าจะซื้อเลขไหนแต่ คลิปคลิปนี้นะคะเขาบอกไว้เนาะว่า เลขนี้อย่าซื้อนะเพราะมันจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าวแล้วทำไมนะคะทำไมถึงไม่ให้เราซื้อนะคะถ้าเลขมันจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปแล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะหลายท่านที่ให้กำลังใจและก็เข้ามา คอย เข้ามาสอบถามนะคะอ่ะอีกหนึ่งอย่างที่ฝากไว้ฝากไว้คลิปนี้เลยนะคะเรื่องมะขามแช่อิ่มนะคะ ไม่นานเกินรอนะคะมะขามแช่อิ่มเนาะเพราะว่าตอนนี้จ๋าเคลียร์เรื่องงานของอ่าย่าเฒ่าเสร็จแล้วเนาะแล้วก็อ่าขอเวลาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่า <coughs> มันก็ยังเดินเรื่องหลายเรื่องอยู่นะคะทุกๆอย่างเนาะก็ใช้เวลานิดนึงนะคะแล้วถ้ามะขามก็ตอนนี้ใกล้จะได้ลงก็ก็พอจะลงแช่แล้วนะคะเดี๋ยวขอเวลาอีกนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวจ๋าจะอ่าอัปเดตนะคะให้เพื่อนๆได้จับจองกันอ่าไม่ไม่หนีหายไปไหนนะคะเพราะว่ารายชื่อจ๋าจดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่บังเอิญย่าเสียก่อนพอดีนะคะย่าเสียพอดีเลยนะคะก็เลยต้องเคลียร์หลายๆอย่างนะคะก็ อ่าไม่นานเกินรอนะคะมะขามแช่อิ่มได้ลงแช่แล้วทุกท่านนะคะที่เข้ามาสอบถามหรือจับจองได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหลายท่านอาจจะเอาไปไว้ขายหรือเอาไปไว้ทานนะคะรับประกันได้เลยถ้าเอาไปไว้ขายก็ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาไปไว้ทานก็อร่อยถูกคุ้มแล้วก็สดใหม่แน่นอนนะคะอันนี้จ๋า confirm ได้นะคะเพราะของจ๋าไม่ใส่สารนะคะ ใครที่อ่าอยากมีรายได้เสริมก็ลองดูนะคะลองเข้ามาถามดูนะอ่ะเดี๋ยวจ๋านะคะจะอ่าให้แนวทางไปนะคะก็อยู่ที่เพื่อนๆเนาะว่าจะชอบกันหรือเปล่านะคะอ่าสำหรับแนวทางของจ๋านะคะ ถ้าถ้าพูดถึงนะว่างวดที่แล้วนะคะอันเนี้ยเอาเอาชุดนี้ก่อนนะคะเลขปู่นะคะซึ่งเลขปู่นะคะขั้นเทพลดต้นทุนอ่ะขั้นเทพลดต้นทุนนะคะ ก็งวดที่แล้วนะคะปู่เขาให้ดับนะอืมเขาบอกว่าเลขมันจะดับนะคะงวดที่แล้วดับสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ดแล้วก็หก เจ็ดใช่ไหมงวดที่แล้วนะคะงวดนี้นะคะเอาอีกแล้วนะคะ คือว่า ดับล่างขั้นเทพเหมือนกันให้มานะคะสอง สาม สอง หก สอง แปดนะคะสาม หก สาม แปดนะคะแล้วก็แปด หกสำหรับงวดนี้เนาะอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะคะว่าจะชอบไหมนะคะชอบไหมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเราไม่ว่ากันนะคะ ต่อมานะคะเลขนี้เนาะจะเป็นเลขเด็ดนะคะเลขเด็ด คือว่าเอาไว้ให้แต่เนิ่นๆเลยดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าเราให้ไวก็มีโอกาสนะคะที่จะไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เสี่ยงโชคอะเยอะนะให้มานะคะเป็นเลขเบิ้ลอะนะให้มาหกแปดแปดกับหกแปดนะคะหกแปดแปดกับหกแปดแปดหกนะเออหลายท่านนะคะอาจจะถามว่าเลขประมูลอะจ๋ามีหรือยังจ๋ามีนะคะแต่ว่าพอดีจ๋าไม่มีเวลาจ๋าก็เลยเออขอเวลาหน่อยนะคะแต่จ๋าก็จะอัพให้เอ่อเยอะที่สุดนะคะสำหรับเพื่อนๆนะ อ่ะสำหรับนะคะเลขรัฐบาลการประมูลนะงวดนี้มีมาสองชุดนะงวดสิบหกตุลานะคะงวดที่แล้วเข้าเก้าสามเก้าห้านะงวดนี้งวดเอ่อชุดแรกนะคะให้มาหกนะให้มาหกนะคะเน้นหกชนะการประมูลสามตัวเจ็ดหนึ่งหกนะคะเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดหก สองตัวหนึ่งหกห้าหกแปดหกอันนี้บอกแน่นอนนะคะมาชัวร์นะ ส่วนอีกหนึ่งชุดนะคะเลขประมูลเช่นกันให้มานะให้มาแปดนะชุดนี้ให้มาแปดสามตัวแปดสามเอ่อขออภัยค่ะแปดหกสี่ เจ็ดสองแปดนะคะแล้วก็ห้าแปดสาม สองตัวนะคะแปดสี่นะคะแปดห้าแปดหกมาชัวร์เหมือนกันนะคะแต่แปดหกนี่จะไปตรงกับเลขฝาโลงของย่าเท่านะคะซึ่งเดี๋ยวจ๋าจะออกไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะคือไม่นานเกินรอนะคะเดี๋ยวจ๋ามาอวดว่าจ๋าจะได้มาหรือเปล่าสามตัวนะคะแต่มีเลขหลบมุมด้วยเลขหลบมุมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลขหลบมุมคือเลขอะไรนะคะ อ่ะต่อมานะคะ เลขชุดต่อมานะคะ อาจารย์นะคะเลขเด็ดอาจารย์ปากชมนะคะอย่าเชื่อจนกว่าเลขจะออกเนาะเราก็รอนานไม่ได้เนาะเราก็เชื่อไว้ก่อนดีกว่านะคะบอกไม่ให้เชื่อก่อนเลขจะออกนี่ก็โอ้โห มันก็ไม่ไหวนะคะเราก็รออยู่นะอ่าให้มานะคะห้าหนึ่งสี่กับเจ็ดหกนะคะห้าหนึ่งสี่กับเจ็ดหกนะคะชุดชุดสามตัวหนึ่งชุดสองตัวหนึ่งชุดนะคะห้าเจ็ดสี่ห้าหนึ่งสี่กับเจ็ดหกนะอ่าชุดนี้นะคะ ไม่เชื่อไม่ได้แล้วนะคะ บอกไว้นะคะว่าชอบส่วนตัวก่อนนะส่วนตัวจะชอบหกแปดแปดหกกับห้าแปดแปดห้านะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงนะคะสองสูตรล่างนะคะยังไม่หลุดเลยก็จะเป็นนะคะสามแปดเจ็ดหกหกแปด เก้าแปดนะคะชอบเก้าแปดแปดเก้านะแต่ถ้าจ๋าชอบก็ชอบแปดหกหกแปดนะคะแล้วเขา confirm ไว้ว่างวดนี้นะจะซื้อลอตเตอรี่สักหนึ่งร้อยใบแปดห้าห้าแปดนะก็โอ้มันก็ห่างกันแค่แต้มเดียวเองนะคะแปดห้าห้าแปดกับแปดหกหกแปดเนาะก็ลองลุ้นดูนะคะมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะสำหรับเลขแต่ละชุดนะคะ อ่าสำหรับใครนะคะที่มองหาเลขเด็ดอยู่ก็ลองเอาไปลุ้นนะอ่าเลขชุดนี้นะคะที่จ๋าบอกไว้ว่า อย่าซื้อนะคะเพราะเลขมันจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเนี่ยทำไมนะคะถึงไม่ให้ซื้อแล้วเลขไหนถึงบอกไม่ให้ซื้อนะคะ เลขที่ อั้นนะคะบอกเลยว่าออกเลขอั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วงวดนี้นะคะเลขอั้นมีนะคะ แปดเก้า หนึ่งสาม สองสาม สองหกนะคะ แปดเก้า หนึ่งสาม สองสาม สองหกอย่าเชื่อเพราะออกนะคะเพราะออกเลขอั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้อย่าเชื่อเลยนะคะคือว่ายังไงมันก็ต้องออกอยู่แล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สังเกตดูได้นะสังเกตดูได้เลยงวดที่แล้ว เก้าห้าห้าเก้า ก็อั้นนะอั้นแล้วก็ออกจริงๆนะคะอันเนี้ย confirm นะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะเพราะว่า เลขอั้นมันมันออกดีจริงๆนะคะอ่ะสำหรับชุดนี้นะ ถ้าพระรวยไม่รู้จนสรุปเลขเด่นเน้นบนล่างนะคะงวดที่แล้วนะคะเขาให้เน้นมาก็จะมีห้าแปด ห้าเก้า สามแปด สามเก้าออกสามเก้าด้วยนะคะ อ่ะ งวดนี้นะคะถ้าพระรวยไม่รู้จนสรุปให้มานะคะเลขเด่นเน้นบนล่างก็คือแปดสี่ แปดห้านะคะแล้วก็หกสี่ หกห้าเนาะอันเนี้ยนะคะให้มาอย่างละสี่ชุดงวดที่แล้วเข้าไปนะคะสามเก้าบนนะคะงวดนี้มาดูกันว่าจะเข้าอีกไหมก็ระวังไว้นะคะตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมจ๋าเองก็สนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะปิดท้ายนะคะเลขปิดท้ายรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะปิดท้ายไว้ที่สามห้าสองกับแปดสองห้านะสามห้าสองกับแปดสองห้า สองตัวเจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ซึ่งนะคะมันยังคงมีซ้อนอยู่นั่นก็คือเจ็ดแปดมีสามนะคะเจ็ดหกมีเก้านะมีขึ้นมีลงนะคะมีขึ้นมีลงแล้วก็เจ็ดเจ็ดก็หนึ่งหนึ่งระวังไว้ด้วยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยและก็เรื่องมะขามแช่อิ่มนะคะเดี๋ยวจ๋าจะอัปเดตนะคะใครที่ติดตามทาง YouTube นะก็ขอขอบคุณมากใครที่ต้องการมะขามแช่อิ่มเข้าไปติดตามเพจจ๋าไว้ได้เลยนะคะเพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะวันนี้นะคะก็ขอให้เฮงๆทุกคนนะคะจับลอตเตอรี่ไปได้ก็ขอให้ได้รางวัลกันทุกท่านเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ